สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ คอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์ sportpool นะครับ วันนี้วันเสาร์แล้วครับ ฟุตบอลเพียบเลยนะฮะ วันเสาร์ที่ สอง ตุลาคมครับ แน่นอนครับ ในคลิปนี้เราจะคัดมา สาม ตัวนะครับ ฝากแฟนๆกันไปเลยนะครับ ในคลิปนะสามตัวนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับ ก็เน้นย้ำช่องทางตรงนี้นะครับสำหรับใครที่อยากติดตาม ทีเด็ดของผมเพิ่มเติมทุกวันนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามานะครับที่ แอท แปดแปด sunny นะครับ พิมพ์ แปดแปด S U N N Y แล้วใส่แอดนำหน้า พอแอดมาแล้วสมัครกับเว็บ MM88NEW ครับ คือทุกวันในคลิปเราเจอกันอยู่แล้วเสาร์อาทิตย์สาม สามตัว แล้วก็จันทร์ถึงศุกร์วันละตัว แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ บทสรุปตัวเบอร์ตอง รวมไปถึงตัวอื่นนะฮะที่ผมชอบในแต่ละวันนะ แอดไลน์มาตรงนี้นะครับ คุณได้ทุกวันเลยนะฮะ เบอร์ตองส่งตรงถึงมือคุณเลย แล้วก็คุณจะได้เว็บดีๆไว้ใช้งานด้วยที่นี่เป็นเว็บที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สมัครตอนนี้บอกว่ามาจากคลิปของซันนี่นะครับ คุณจะได้เครดิตกันเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทนะครับ อ่ะ ก็จัดเลย แอด แปดแปดซันนี่นะครับ อ่ะ ย้ำอีกทีนะครับ ไปกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเลยครับ วันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตัน เอ่อ คู่นี้นะครับ ผม ผมว่าเป็น เป็น เป็น เป็นคู่ที่หลายคนน่าจะสนใจนะครับ คือแมนยูช่วงหลังฟอร์มแกว่งทีเดียวนะครับ ในลีกนัดที่แล้วแพ้คาบ้านต่อแอสตันวิลล่านะครับ ก็ คือแพ้มาติดติดติดกันเลยนะฮะ แต่ว่ายังดีว่า นัดล่าสุดเนี่ยชนะบียาร์เรอัลในแชมเปี้ยนส์ลีกมาได้นะครับ โดยไปได้คริสเตียโนโรนัลโดยิงในช่วงทดเจ็บนะครับ ชนะมา สองหนึ่ง วันนี้เจอกับเอเวอร์ตันนะครับ เอเวอร์ตันเนี่ย เอ่อ สภาพก็ไม่ได้ดีครับ ขาดริชาร์ลิซอน ขาดโดมินิกคาเวิร์ตลูวินที่เจ็บนะครับ เป็นสอง เอ่อ ตัวหลักในแนวรุกเลยนะครับ ผมมองว่าการที่พวกเขา ต้องมาใช้กองหน้าอย่างซาลมอนรอนดอนเจอแมนยู โอ้โห ไปหวังผลลำบากนะครับ แล้วแมนยูเนี่ย คือผมว่าโรนัลโดลงอีกอ่ะ อืม โรนัลโดเป็นนักเตะที่พิเศษครับ ยามที่สถานการณ์ต้องการเขาทำได้นะฮะ เออ ก็วันนี้ผมว่าแมนยูนะครับ น่าจะชนะได้ครับ เอ่อ เรทนะฮะ เอาแมนยูต่อหนึ่งลูกครับ ผมว่าเชียร์แมนยูดีกว่านะครับ เอ่อ เม็ดหนึ่งก็ ก็คือปลดแอกละ ก็คือปลอดภัยละ ลุ้นเม็ดสองแล้วกันนะครับ อาจจะยากหน่อยนะครับสำหรับเม็ดสอง เพราะว่าสภาพแมนยูตอนนี้ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้ดีกว่าเขาเท่าไหร่ แต่ว่าผมมองที่เอเวอร์ตันน่ะ ถ้าโดนแล้วเอาคืนลำบากเหมือนกันนะครับ เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ วันนี้ชอบปีศาจแดงมากกว่านะครับ ตัวต่อมานะครับ เป็นเกมแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะฮะ อ่า ก็วันนี้นะครับ ผมชอบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด นะฮะ ไปเยือนบอร์นมัธนะครับ เอ่อ เชียร์เชฟยูผมว่าไม่แพ้นะเรทเป็นรองอยู่ครึ่งชั้นนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ ฟุตบอล บุนเดสลีกาเยอรมัน ผมชอบ ฮอฟเฟนไฮม์นะครับ ฮอฟเฟนไฮม์วันนี้ไปเยือนสตุตการ์ดนะครับ ก็เชื่อว่าฮอฟเฟนไฮม์ไม่แพ้เช่นเดียวกันนะครับ สรุปนะครับ สามตัววันนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด และฮอฟเฟนไฮม์ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ